กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมนะฮะในเบรกสุดท้ายของรายการเรานะฮะอ่ะข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
อ่ะใครสนใจอย่าลืมแล้วกันลงโฆษณาก่อนนะครับติดต่อได้ที่เบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับ
ค่ะนะคะ
อ่ามาไปดูคุณแมทครับลงภาพคู่กับคุณสงกรานต์ครับทริปเที่ยวที่กัมพูชาภาพนี้มีแต่ความฟินความน่ารักนะครับ
ใช่ค่ะ
มีภาพเก็บตกให้ชาวเน็ตและก็เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับได้อิจฉากันเรื่อยๆเลยสำหรับทริปของแมทภีรนีย์และคุณสงกรานต์นะครับที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับครอบครัวคุณมิวนิษฐาซึ่งใน ไอ จี นะครับของเหล่าคนดังดีกรีนางเอกก็จะเรียกว่าแข่งกันอวดโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆก็ว่าได้นะครับอย่างด้านของคุณแมทภีรนีย์ที่หลายคนลุ้นเรื่องข่าวดีคุณสงกรานต์ก็ยังรอกันอยู่นะครับโดยภาพเนี่ยโอ้โหหวานมากเลยที่คุณแมทครับได้โพสต์ภาพใน ไอ จี ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ครับเป็นภาพคู่ของคุณแมทและคุณสงกรานต์นะครับหวานใจที่ไปร่วมกันทริปนี้ด้วยซึ่งนางเอกสาวแมทเองนะครับก็บอกว่าพอเรือมาหยุดให้ตรงนี้มองออกไปเป็นเส้นขอบฟ้ารอดูพระอาทิตย์ตกนะครับนะ magic comment มากจ้านะครับอ่ะ
ค่ะ
magic moment นะครับมากค่ะนะครับแน่นอนว่าเหล่าเพื่อนๆในวงการครับแล้วก็โอ้โหชาวเน็ตในโลกออนไลน์ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามด้วยความน่ารักและก็อิจฉากับโมเมนต์สุดพิเศษในครั้งนี้นะฮะ
ค่ะนะคะ
เออ ไปเที่ยวกันเนาะ
ก็ก็ไปเที่ยวที่เขมรกันอืม
อืมเนี่ยก็แชะโอตภาพสวยจริงนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นแสงแสงอาทิตย์ไง
ไปนั่ง ตอนเย็นเนาะกำลังจะตกขอบฟ้า
ตอนเย็นไง โอมน่าจะไปบ้างนะคะ
ไปกัมพูชาหรอ
ไปคาแม
ไปเขมร
เออนะคะไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวเลย ไปเมืองไหนดี
ก็มันต้องผ่านปอยเปต
อืม
อืมนะคะแล้วก็ไปไหว้พระที่
ไม่แล้วปลาปอยเป็ดทำไมถ้าสมมตินั่งเครื่องบินเงี้ยเราก็ไม่ต้องผ่านปะ
มึงอย่านั่งเครื่องบินเลย
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีประสบการณ์ชีวิต
อ่ะฮะประกันชีวิตอะไรไหมนะ
เออ แล้วก็นั่งรถไปลงอลันไง
อ๋อเป็นขับรถไปเองเงี้ย
เออแล้วก็ลงอลันเออนะไม่ต้องนั่งเครื่องบินเพราะว่ามันหลายเรื่องเออเครื่องบินอาจจะตกก็ได้
อ๋อ หลายเรื่องเนาะ อืม <laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะนะฮะ
เออนะคะอ่ะต่อค่ะ
เอาไปดูคู่รักสุดสวีทคู่หนึ่งแล้วออกจากวงการบันเทิงเพื่อลูกนะครับแต่เขาไม่ได้ว่าลาออกถาวรนะเขาบอกเบรกไว้ก่อนคุณยุ้ยจีรนันท์นะฮะกับทันธนากรนะครับที่บอกว่าตอนนี้เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการแล้วระหว่างนางเอกชื่อดังอย่างยุ้ยจีรนันท์และก็นักแสดงหนุ่มนะครับอย่างคุณทันธนากรหลังจากทั้งคู่แต่งงานกันมาแล้วสี่ปีหลายคนต่างรู้ว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทนะฮะคนแรกสักทีนะครับจนกระทั่งล่าสุดก็มีข่าวมาว่าสาวยุ้ยเตรียมออกจากวงการบันเทิงครับเพื่อปั๊มทายาทจริงหรือไม่นะครับ
ใครอ่ะ เหรอ ค่ะ
สาวยุ้ยเลยต้องออกมาเปิดใจเรื่องนี้แล้วล่ะ
ว่า
ว่าจริงไหมก็บอกว่าอ่ะนะแน่นอนว่าจริงๆจะบอกว่าหลายคนตกใจคิดว่าพี่ยุ้ยเนี่ยจะลาออกจากวงการบันเทิงแล้วจริงๆไม่ได้ลาออกนะคะแต่ขอเบรกไว้แป๊บหนึ่งเพราะตั้งใจอยากจะมีน้องนะครับงานที่ทำค่อนข้างเครียดทำงานมา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีไม่ได้พักเลยละครที่ได้รับความการมาเนี่ยก็คือเป็นบทหนักๆทั้งนั้นทั้งบู๊ทั้งร้องไห้ เคยคุยกับคุณหมอคุณหมอว่าถ้าทำงานแบบนี้นะคุณแม่
ฮะมีลูกยาก
มีลูกไม่ได้ถ้ามีลูกแล้วเดี๋ยวจะมีอันตรายด้วย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแล้วต้องเบรกนะฮะก็เลยตั้งใจอยากจะให้เวลากับเขาสักหนึ่งปีเต็มๆที่ตั้งใจอยากจะมีน้องสามีก็ไม่ได้รับงานละครเหมือนกันเพราะยุ้ยคิดจะพักเพื่อดูแลตัวเองเขาก็จะพักผ่อนดูแลตัวเองด้วยไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ปั๊มทายาทคนแรกกันจ้าระหว่างยุ้ยกับทันครับ
ค่ะ ดีค่ะนะคะก็ขอให้มีน้องสมใจนะคะ
อื ม ครับไม่ได้ลาออกถาวรนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแค่
ก็เบรกไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาจะไปมีเบบีก่อนนะคะ
ครับแต่ว่าคุณยุ้ยเองเนี่ยนอกจากจะรับ เล่นแล้วด้วยก็ยังเป็นผู้จัดด้วย
ถูกต้องค่ะนะคะ
ครับอืมนะครับอ่ะ
อ่ะเวลาหมดแล้วนะคะ
ครับคุณผู้ชม
นะช่วงนี้ยังว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ครับยังว่างอยู่ติดต่อนะครับโฆษณากับรายการเราได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า Big Bear Channel ของเราด้วยมี TikTok Instagram และ Facebook ติดตามกันได้นะครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ